ครับสวัสดีครับช่วงค่ำๆแลงๆแอดยิมก็ได้มาหอปูชีปะขาวหอปูตานะครับนอกจากนั้นได้นำปัจจัยครับ เอฟ ซี ที่ฝากมารวมบุญกับแม่ครู่ครับขึ้นถวายปู่ให้ก็รอติดตามไปพร้อมๆกับแอดยิมครับ
เอฟ ซี สุผู้สุคนยามมื้อแลงช่วงค่ำๆเนาะค่ะวันที่ยี่สิบสามเนาะค่ะยี่สิบสามหมดมื้อหมดเว็นผู้ใดอาหารแลงอาหารบ่ายก็หมดมื้อหมดเว็นเจ๊แตงโมก็หมานเนาะขึ้นมาหาปู่มื้อนี้ค่ะก็ได้เนาะค่ะปู่ก็ว่าสิบเก้าเพิ่นออกสิบหกแม่นบ่สะท้องรอบติ
ครับผม
ปู่บอกอันรถ
สองรอบแล้วครับ <chuckles>
อืม
สังกะสีหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะ
สี่หมื่นแตกเด้อเมื่อกี้
หกหนึ่งหนึ่งเจ็ดบ่
คือได้คักได้แหน่ <chuckles>
ค่ะออกหกหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งก็ออก
โอ้
เหลือหนึ่งเจ็ดค่ะ
โอ้หกหนึ่งหนึ่งเจ็ดติ
แม่นค่ะหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งก็ออก แล้วก็หกหนึ่งออกเมื่อกี้นี่
อืม อืม
บัดนี้เหลือหนึ่งเจ็ดค่ะฟ้าวไปค่ะกับเจ็ดหก <laughs> แม่นค่ะ
เหลือหนึ่งเจ็ดแม่นบ่บ่ทันออก ค่ะหากก็บอกบุญเพิ่นเนาะค่ะคือวันที่ยี่สิบห้าคือวันจันทร์เนาะค่ะไปวัดโนนจำปาเนาะค่ะวัดโนนจำปาไปรำถวายพร้อมแล้วก็นำปัจจุปัจจัยไปร่วมสร้างนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
หากผู้ใดอยากห้อยอยากแขวนไปนำแม่ครูก็เชิญได้นะคะหรือว่าสิไปร่วมงานเนาะค่ะร่วมงานช่วงระยะ สองสาม โมงเช้าเนาะค่ะไปพ้อกันที่วัดป่าโนนจำปาวัดปู่คำตาเด้อค่ะเด้อในวันที่ยี่สิบห้าวันจันทร์ค่ะผู้ลางคนเพิ่นก็แจ้งมาเออมื้อใดก็ไปจั่งซี้นะค่ะ
ครับผม
หรือว่าอันนี้ก็บ่ทันว่าว่ามีหยังแจกบ่เพราะมันจ่อเนาะ
ค่ะ
ครับ
มันจ่อมันอาจสิบ่ทันอาจสิมีแต่ปัจจุปัจจัยแล้วก็แล้วก็แห่ต้นเงินแล้วก็รำถวายก่อนสองก่อนเนาะค่ะ
ครับ
ทำพอเป็นพิธีนะคะก็มื้อวันที่สามสิบเอ็ดอีกเนาะค่ะวัดปู่เททองเนาะค่ะเป็นงานแห่ต้นเงินคือเก่าเนาะค่ะแห่ผ้าป่าเพราะว่าร่วมสร้างศาลาแล้วก็กำแพงวัดเนาะค่ะที่กำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่ในขณะนี้เนาะค่ะนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นก็ให้ เอฟ ซี ติดตามเนาะค่ะติดตามไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อติดตามไปเรื่อยๆมื้อนี้แม่ครูก็ไปขึ้นเงินนะคะไปขึ้นเงินแล้วก็ปู่ก็บอกว่าไปหยิบไปจับแปดสองและแปดห้านะคะ
ครับผม
แปดสองและแปดห้า
มีแปดสองแปดห้าเด้อค่ะที่แม่ครูไปหยิบแปดสองแปดห้าแปดหกเนาะค่ะ
แปดสองแปดห้าแปดหกพี่น้อง
แปดสองแปดห้าแปดหก
ค่ะแต่ว่าแปดสี่นี่แม่ครูเอาไว้แล้วเนาะค่ะเอาไว้หลายแล้วว่าต่อไปก็เลยไปหยิบก็เลยถามปู่ปู่ถือไปบ่ว่าซั่นอ้าวคือว่าจั่งซั้นนอนซื้อแปดสี่ไว้ว่าบ่ทันถือก็ไปหยิบใหม่โตได้ซั่นปู่แปดสองว่าซั่นแล้วว่า
แปดสี่แปดสองแปดสี่ อันนี้
อืม
แปดสองแต่ว่า
แปดสอง
แปดสอง
อย่าลืมสิบห้าเด้อค่ะ
กับสิบห้า
อย่าลืมหนึ่งห้าเพราะว่ามื้อนี้ปู่เลาก็เว้าเป็นปัญหาหลายอย่าง เอฟ ซี มาแต่ทางไกลเพิ่นก็บอกว่าเออคันอยากเฮ็ดอยากสร้างก็อย่าลืมเด้อลูกเอ้ย ศาลาเสาสิบห้าต้นปู่ว่าจั่งซี้เนาะค่ะแต่ว่าสิบห้าอย่าถิ้มเด้อค่ะเด้อสิบห้าแม่นมักบ่มักก็หยิบก็จับไว้เด้อค่ะเทื่อละใบสองใบก็ยังดีเนาะ
ครับผม
กับแม่แซ่บเวอร์เลยค่ะ
อืมอืม
เอาผัว เอาผัวสิบห้า
เออเอา มักผู้บ่าวส่ำน้อยอายุสิบห้านะคะ
แม่นค่ะ
ผู้เฒ่าแปดสิบว่าซั้นบัดว่าค่ะวนๆเวียนๆอยู่นี่ล่ะค่ะก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะว่าเราสิเน้นตัวใดมักตัวใดแต่ว่าแม่ครูก็บ่สามารถสิระบุได้ว่าเอาตัวเดียวเน้นๆเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
ก็แล้วแต่ปู่เพิ่นสิโปรดภัยลูกหลานแล้วแต่บุญเรานั่นล่ะค่ะบุญเรามีเราก็ได้เนาะบุญบ่มีแม่นว่าเพิ่นบอกถูกก็บ่เอามันเป็นจั่งซั้นเนาะค่ะเพราะฉะนั้นพิจารณาเบิ่งเพราะว่าพวกแต่ผู้นั่งอยู่นี่ก็ยังบ่ได้นะคะผู้ลางคนก็ได้ผู้ลางคนก็บ่ได้
ครับผม
<laughs> มันแล้วแต่บุญศีลทานคือปู่ว่านั่นล่ะคือว่าหั้นเห็นบ่ยอดผ้าป่ายอดผ้าป่าวัดปู่เททองสองแสนเก้าหมื่นห้าเท่าใดก่อ
ห้า
ห้าร้อยแปดสิบ
สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบบาท
อืม ห้าแปดศูนย์นะคะเราหมุนเล่นนะคะห้าศูนย์ก็ได้นะคะได้เป็นบางคนค่ะจ้ะเพิ่นก็ไปเน้นแปดศูนย์ซะเนาะงวดนี้ก็เอา
ครับผม ครับผม
แปดศูนย์กับ
แปดศูนย์ซะให้มันแล้วซะ <laughs>
แม่นค่ะแปดศูนย์กับแปดห้าเนาะงวดว่าหันค่ะ
อ้าวมันมันอยู่รถเบนซ์มันมีเดะนะ
แม่นค่ะมี
มันมีศูนย์สองแปดห้านะคะศูนย์สองแปดห้า
แปดแปด แปดสี่
โอ้แปดสี่บ่
อา
แปดห้า
อ้าวนั่นนั่น
อ้าว แปดห้าเลย
คือมั่นใจเด้อแปดห้าแปดห้า
แม่ครู ว่าแม่นสิมาตอนนี้บ่แปดห้านี่
หลุดปากแล้วพี่น้องหลุดปากแล้วแปดห้า
ว่าแปดสี่แล้วยังแปดห้าอยู่
ยังบอก
หลุด
อ้าวมื้อนี้
อยู่แต่ว่านะ
ปากแล้ว
จะเป็นจั่งใดแม่ครูล่ะเป็นมักเลขหกแปดห้านะคะ
อื
โอ
เป็นเป็น
้
ม
ปิ๊งในตาเลยพอดีพอดีไปไปพ้อคือแม่นสิปู่ให้จ้องก็บ่จักพอดีแม่ครูไปฮอดแผงลอตเตอรี่เนาะค่ะ
นานบ่แน่เดะครับ
ครับ
เห็นโลดโอ้เห็นเลข
<laughs>
เห็นโหลดวะ
เห็นเห็นเห็นหกแปดห้าแม่ครูก็จ้องว่าสิเอาบัดนี้ยามสิเอาเบิ่งดูว่าไปหาพี่หาอะไรก็บ่เห็นเอ้ามันไปไสหกแปดห้าหกแปดห้าไปเห็นแต่ตัวอื่น
ครับผม
ที่แท้แท้ก็ซ่อนอยู่ใกล้ใกล้กันแต่ว่าหั้นบ่เห็น
ปูบังไว้อะ
แต่ว่าปิ๊งปิ๊งในใจเป็นมักหกแปดห้านะคะ
โอ
หกแปด้ห้า
แต่ว่าแต่ว่าปู่ให้ไปหยิบคักๆนี่แปดสอง <laughs> พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อหก
หกแปดห้า ครับผม
แปด
แปดห้าเด้อค่ะที่มักงวดนี้จักเป็นจั่งใดมันเป็นสะกิดใจจั่งใดบุหกแปดห้า
มันเป็นปิ๊ง ๆ จั่งใดบ่ครับ
เออเป็นปิ๊งปิ๊งในใจเว้าก็ยังเว้าผิดเว้าถูกอยู่
ครับผม
แต่มื้อไปเจิมแม่ครูก็ว่าแปดสี่แปดห้าเนาะค่ะนี่ล่ะมันเป็นมักในใจอ่าพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ครับ
เอออานิมนต์ปู่บัดมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่พรหมปู่บุตรภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกรูปทุกองค์นิมนต์มารับขันนะปู่เด้อ เออหา มึงมองปู่ตาปู่คือปะขาวปู่พุ่งปู่ปู่ปู่จะคือจะทั้งจะวัดจะท้องเอื้องร่างร่างไปคืนเงินมันบ่ได้คืนงากแล้วบันไดกับว่ามึงอืม ย่างไปโลกแหม
<chuckles> ครับผม
อืมจังไงจังว่าไปคืนเงินอืม ไปกับไปยึดไปจับตัวพ่อบอกได้ร่วงร่วงแล้วอืมบอกตัวนึงไปเอาตัวนึงมันใจตัวอื่นข้างเนาะ
<chuckles>
หกจักว่าพ่อบอกตัวใด
บอกตัวใดล่ะปู่
แปดสองกับสองศูนย์
แปดสองกับสองศูนย์
หกจักว่าไปยึดตัวไหนอืม
ไปหยิบตัวใดปู่บัดนี้
แปดห้ากับแปดหก
ถูกบ่ล่ะปู่ตัวแม่ครูไปหยิบ
อืม
เออ <chuckles>
เออตัวบอกว่าหรืออืม มันจะตัวอื่นเนาะ
ครับผม
พ่อบอกไปยึดแปดสอง
หือ
กับสองศูนย์เป็นหนังจังไปยึดแปดหกกับแปดห้าผู้ใดบอกผู้ใดว่าอยู่เนี่ย ผู้ใดว่า
ว่าถูกตาว่าซั่นปู่ ไปเห็นแล้วถูกตาปิ๊งๆว่าซั่นว่า
บ่ไปเรื่องทางเนาะอืมแล้วไปค่ะอืมเนาะ
<laughs>
เออแล้วก็ขึ้นท่าตาวาสนาไพ่มันนะลูกเนาะ
ครับ
แข่งกันบ่มือได้อืม วาสนาคือทุกข์ยากให้อืมมันขายหน้าไปได้กับว่าเหลือจักบาทมันเบิกทางค่ะ
จ้ะปู่
วาสนาคนเสียห้างถึงมือเออเก็บเทรู้เรื่อยๆคือรางวัลที่หนึ่งเนาะ
จ้ะ
ครับ
ว่างละขึ้นค่าตาวาสนาแข่งกันบ่มือได้แล้วลูกเด้อเพราะฉะนั้น อย่าประมาทชีวิตอืมทุกคนมือคือผาดพังได้แล้วลูกเด้อ
ครับผม
เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้มันเป็นอืม หูจักพินึกหูจักพิจารณาหูจักคิดหูจักสั่งหูจักกินหูจักท่าน หูจักแบ่งรับแบ่งใจ แบ่งใช้แล้วก็แบ่งท่านเข้าใจบ่
จ้ะ
ครับ
อืม
ปู่
ผม
มาจังถือว่าคือผ่านผ่านหูจักบ่ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การบริหารอยู่ที่ตัวเราเองอยู่ที่การกระทำไม่ใช่อยู่ที่คนอื่นอืม เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะดีได้กันนอนจะของ จะชั่วจะเร็วได้กับเพราะกับของ มันฝึกจิตมันฝึกใจรู้เลยอย่าปล่อยให้มันมาของงำอารมณ์อย่าปล่อยให้มันมาสั่งความวุ่นวายวุ่นวายไม่ใจอืมในเมื่อจิตใจเราไม่สงบอืมจิตใจวุ่นวายวุ่นวาย กับพยายามผ่อนคลายแล้วเด้ออันไรมันถือว่าหนักเขาผ่อนคลายไป จะไปคิดไปก่อนจะไปทุกข์ไปก่อน คิดหลายมันเป็นทุกข์เข้าใจบ่
ครับผม
คืออีร่างงกแกงแม่คิดไปก่อน เรื่องยังไม่เกิดคิดไปก่อนคิดนักใจไปแล้วบาดวิมานร้อยฝ่าไว้ก่อน ทุกคนมือคือผ่านผ่าน
ในการกระทำของตัวเองแต่ว่าพึกเป็นครูคันหูจักว่าว่าพึกเป็นครูบาอาจารย์ เป็นครูสอนเฮาอืมให้เฮาปฏิบัติจิตปฏิบัติใจใหม่อย่าคือว่าจะตรวจเก่งแล้วเด้อว่าคนสอนบ่ได้ อย่าว่าอืมรับฟังคนอื่นบ้างนะลูกนะ เพราะว่าบางทีอาจจะมีผลดีต่อการใช้ชีวิตของเราเออรับฟังคนอื่นทำทางงูก็ได้อืม เออบอกปาก เขากับบอกได้เออว่างูขนาดนั้นนะลูกนะ
ครับผม
เออรับปากรับฟังนะว่าว่าคือว่าเอาว่าเอากูว่าได้เออเก่ง โง่อวดฉลาดก็หลายอยู่นะอืม นี่ล่ะปากพาถูกกับมือนะลูกเนาะ เพราะฉะนั้น เออสงบจิตสงบใจสงบปากสงบข้าง จะเป็นผลดีต่อเราเนาะอ้าวใครจะว่าอะไรก็ว่ามา
ครับผม
เอฟซี แตงโม
เอฟคือของอีนางแตงโมลูกโตเบอร์เรอ
ค่ะ
เออกาถวายมาคู่บ่าอืมกาปูตาปูชื่อผาขาวอืมชื่อว่ากันอะไร กันยบันใช่ไหมอืมเขียนถูกไหมเนี่ย
ถูกอยู่ปู่
เขียนไม่ถูกพ่อก็อ่านไม่ถูกนะ
เขียนอยู่ปู่
วัชรีก็ไม่เออหลายกูหลายคนนะลูกเนาะ
ค่ะ
หลายคือเสียงเรียงน้ำฝากบุญฝากทำบุญผู้ละหาคือผู้ละร้อยมาเออไม่เป็นไรอืมการทำบุญให้เกิดจากคิดเกิดจากใจแล้วลูกเด้อให้คอยคือคอยฉากไปสะสมบุญไปขอให้ลูกหลานเจริญเจริญเฮงเฮงแล้วก็รวยรวยอืม
สาธุ สาธุปู่
บัดนี้มันของผู้ใด
พ่อวันเกิด
Happy birthday to you, Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday วันที่เท่าไร วันที่เท่าสาม
ค่ะ
อืม ครับผม
เกิดเพราะแต่ว่าท้องหาเช้าเช้า วันที่เช้าเช้า อวยพ่อใหม่ คือว่า วัดนัดขนัน
ปีเดียวกัน
ขอให้มือโขกมือหลักมือโขกมือหมานลูกแล้วสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลเข้ามา
ปีเดียวกัน
ไอ้อีหยังว่ามาอีหยังขอกันลูกหันอืม อืม มาอีหยังมาเถียงกันอยู่ข้างหลังเขา ถูกขันวันเกิด Happy birthday to you ว่าค่ะชนแก้วเชี่ยเชี่ย
เจ้า
ว่ามันธรรมดาหรือบักเขือเอง
ครับผม
วันเกิดกูละคนบักเกิดก็ตามเกิดจะกินพอว่ากันอืม กับมวนคือเก่าเนาะอืมเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะวันที่เช้าเช้า
ครับ
ถ้าอยากได้โชคอยากได้ลาภอยากได้มัน วันที่หนึ่งนะลูกนะ ให้ไปอืมให้ไปถวายเงินผักแล้วลูกเด้อ ถวายเพื่อต่อ ให้เฮามือโขกมือหลักจักสิบห้าบาท เด้อ ของขวัญวันเกิดสิบห้าบาทนะลูกนะอืมไปต่อไปก็ลูกเด้อจะได้โชคได้รับได้โชคได้มั้งอ่ะเฮงค่ะ